สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กับคลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม คลิปนี้เราก็จะมาติดตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนสายพันธุ์ก็จันทบุรีหกนะครับ ที่ผมมาปลูกไว้เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปีหกห้านะครับ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ปลายปลายเดือนสิงหาคมแล้ว ก็น่าจะประมาณ สี่ เดือนกว่าๆนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูลำต้นนะครับ ลำต้นก็ เนี่ย สีก็ ดีเลยนะครับเพื่อนๆ สีนะ สีแบบนี้นะครับ ก็ ปลูกนำมาปลูกไว้สามต้นนะครับ คือจันห้าก็คือจันห้าจันหกจันเจ็ดเนี่ย ส่วนจันห้ากับจันเจ็ดเนี่ยผมตัดลำต้นไปแล้วนะครับ ตัดลำต้นตามคลิปที่ผมทำไป ส่วนจันหกนี่ไม่ได้ตัดนะครับ เพื่อนๆดูที่โคนต้น นี่ดู รากนี่ปล่อยรากลอยเลยนะครับนี่ รากนี้มายังไงไม่รู้ครับนี่ ม้วนมา <laughs> เออ เอาปล่อยไปนะครับ ถ้าเขาโตดีก็ปล่อยเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูฝั่งนี้ นี่ครับ รากลอยมานะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่เป็นรากตะขาบนะครับ ต่อลงมานี่นะครับ ผมจะปล่อยแบบนี้เลยครับนี่นี่ นี่รากนี่ อันนี้รากแขนงลงไป ต่อไปก็เป็นรากพรแล้วครับพวกนี้นี่รากพรนะครับ ก็แน่นดีนะครับลำต้นแน่นดี ต้นนี้รู้สึกจะ ดีที่สุดนะครับ ที่ผมปลูกสามต้นนะครับ จันห้าจันหกจันเจ็ดนะครับนี่ ก็ การเจริญเติบโตก็ ถือว่า คงจะไม่ได้ตัดลำต้นนะครับ นี่ จันหกอ่า วันนี้ก็จะมาตัด กอไผ่ออกนะครับ ตัดลำไผ่นะครับ เนี่ยผมเตรียมมีดมาเนี่ยนะครับ ตัดลำไผ่ก็เพราะว่านี่ผมปลูกนะครับ ปลูกไว้ห่างจากกอไผ่ประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับต้นนี้นะครับ อ่าส่วนผ้าสแลนเนี่ยก็ปักไว้ให้ตั้งแต่ปลูกนะครับ ด้านทิศตะวันตกนะครับนี่ ช่วง บ่ายบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยมันก็จะหลบแดดให้นะครับ ผ้าสแลนเนี่ยก็จะพรางพรางแสงให้ต้นทุเรียนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาถอดออกนะครับผ้าสแลนเนี่ยยังเอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้จะตัดลำไผ่ออกนะครับเพื่อนๆนี่นะ อ่ะนี่นะครับ ตัดออกไปแล้ว ทีแรกก็ว่าจะตัดออกสักสี่ซ้าห้าลำนะครับ ตัดไปตัดมา ก็น่าจะยี่สิบลำนะครับเพื่อนๆตัดออกนะครับ นี่ ตอนนี้ก็โล่งเลยนะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้โล่งนะครับ โล่งเลยนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ตะวันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยเฉียงเฉียงมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งกอไผ่เนี่ย แปดโมงนะครับ มันก็จะมาหาต้นทุเรียนแล้ว อพอขึ้นมาตรงนี้มันก็จะบังนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะประมาณสี่โมงเช้ามันก็จะมา แสงก็จะลงมาพอดีครับสี่โมงห้าโมงเริ่มเริ่มสี่โมงนะแสงก็จะลงมาต้นทุเรียนพอดีนะครับ ทุเรียนเขาชอบแสงแดดนะครับ อชอบแสงเนี่ย ปล่อยรับแสงนะครับแต่เช้าช่วง ช่วงเช้าไปหาบ่ายหาเที่ยงนะครับ ทุเรียนต้องการแสงนะครับ ตอนบ่ายๆเนี่ย บ่ายโมง บ่ายโมงถึงบ่ายสามแดดจะแรง นะครับ นี่ นะครับนี่ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ